ความไม่เที่ยงของสังขารรูป เราจงอย่าประมาท กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ ร่างกายเหล่านี้ เราจะรักษามันเท่าไหร่ เราก็รักษามันไว้ไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นอนิจจัง คือความไม่แน่นอน ความไม่เที่ยง ในสังขารรูป ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ เราก็ต้องรักษาด้วยอาหาร อาหารก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้ร่างกายนี้ยืนหยัดอยู่ได้ อาหารก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ร่างกายนี้เสื่อมโทรมได้ ถ้าเป็นอาหารที่ผิดหลักโภชนาการ ให้ส่วนอาหารใจก็มีส่วนทำให้เสื่อมโทรมได้เช่นกัน อาหารปัจจโย อาหารเป็นเหตุเป็นปัจจัยกับร่างกายนี้ ให้อาหารดีร่างกายก็ย่อมดี ให้อาหารใจที่เป็นกุศล จิตใจก็ย่อมดี ร่างกายก็ย่อมดีไปด้วย ถ้าให้อาหารที่เป็นอกุศล อย่างที่เป็นบาป เป็นวิบากกรรม ก็ทำให้จิตใจนี้ ไปสู่ความทุกข์ ในภพนี้และภพหน้า เพราะฉะนั้นเกิดเป็นมนุษย์แล้ว จงสร้างแต่คุณงามความดี ให้อาหารของใจที่เป็นกุศล อย่าให้อาหารของใจที่เป็นอกุศล เพราะจะนำทุกขเวทนามาสู่เราได้ ในอนาคตข้างหน้า ถ้าเกิดอาหารใจมันรวมเป็นพลัง ไม่ว่าพลังที่ดีก็ไปสู่ทางที่ดี พลังที่ไม่ดี เช่นผิดศีลผิดธรรมก็จะนำไปสู่ทางที่ไม่ดี เจริญธรรม